ก็สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ ผมจะมาหาทำเลนะครับผม เพื่อที่จะลองทำรัง ล่อผึ้งนะครับผมล่อผึ้งผึ้งป่าผึ้งตามบ้านเรานี่แหละ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเรียก ว่ามันจะมีผึ้งอะไรมาติดกับดักหรือเปล่านะครับแต่ผมมองทำเลไว้ว่าตรงนี้มันเป็นต้นอะไรไม่รู้ มันอยู่ใต้ต้นมะม่วงผมมองเห็นเหมือนว่ามันจะมีผึ้งนะครับ เหมือนจะเป็นผึ้งมิ้นหรือว่าผึ้งโพรงไม่แน่ใจ ก็เลยคิดว่าตรงเนี้ย น่าจะโอเคสำหรับการ วางรังล่อผึ้งนะครับผม เดี๋ยวเราก็ จะไป ขุดดินแล้วก็ทำเสากันหน่อยนะครับผมสำหรับตั้ง รังล่อผึ้งนะครับผมจะยกพื้นสูงอยู่ที่ประมาณเมตรเดียวนะครับ อันนี้เป็นการทดลองทำครั้งแรกของผมเลยนะ ก็ ฝากติดตามด้วย นะครับ ส่วนโคนหลุมเนี่ย ที่ผม ขุดไว้เนี่ยผมจะใช้น้ำมันเครื่อง เก่าๆนะครับ ราดที่โคนหลุมเพื่อว่ากันมด แล้วก็แมลงต่างๆนะครับขึ้นไป บน รังล่อผึ้งของเรานะครับผม เสาไม้ไผ่ ดูเหมือนจะเล็กไปนิดนึงนะครับผม แต่ ก็ ขี้เกียจไปหาเสาแล้ว เอาลองนี้ไปก่อนแล้วกัน ก็เทไปครับ เทน้ำมันเครื่องนะครับ โคนเสานะครับราดไป ตามที่ท่านพอใจเลยนะ อ้าวลูกชายผมมาแล้ว อันนี้ตัวป่วนนะครับผมมาแล้วตัวป่วน ขัดขวางพ่อนะครับไม่อยากให้ทำอะไรทั้งนั้นอยากจะช่วยแต่มันช่วยไม่เป็น นี่ดูหางด้วย เป็นข้อมือผมได้เลยนะนี่เจ๋วมาก น้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่อง ตูดก็ใหญ่ แต่ไข่น่ารักแฮ่ ไป อย่าเกะกะไอหมู อย่าเกะกะ น้ำมันเครื่องหลบไปสิ หลบไปสิ โอเคเรามาต่อกันดีกว่า นี่ผมก็เอา ที่ผมทำไว้นะมา สวม PVC มาสวมไม้ไผ่ที่ผมฝังไว้เมื่อกี้ที่ผมขุดหลุมฝังไม้ไผ่ไว้เมื่อกี้ ไอ้ตรงท่อ PVC ตรงนี้ก็มี ถ้วยสำหรับ ใส่น้ำมันเครื่องก็คือแค่ตัดฝา น้ำอัดลม ให้มันใกล้เคียงกับท่อนะสวมแล้วก็เอาไฟลนๆหน่อยมันก็จะรัดท่อเอง แน่นโอเค น้ำมันเครื่องไม่รั่วไหล โอเคอย่างเงี้ยแจ๋วอยู่ เติมไปให้มัน ปริมปริมไปเลย นี่ ผมก็ดูตาม อาจารย์ใน YouTube หลายๆท่านนะครับ นี่กล้องที่ผมทำผมไม่ได้ทำเองนะผมจ้างคนแถวบ้านทำ เพราะผมไม่มีเวลาทำไงผมไปให้ลุงแถวบ้านทำ เนี่ยราคา ไม่แพง200 200-300นะครับผม อันนี้เป็นไม้อัดนะ แล้วก็ผมสั่งอีกอันหนึ่งเป็นไม้แบบไม้ฉ่ำชา ไม้จริงอะเดี๋ยวกำลังจะไปเอา อันนั้นแพงกว่านี้หน่อยนึงแต่ผมว่ามันแข็งแรงกว่า อันนี้ขอทดลองให้ไง อันนี้ของผมทำแบบประตูแบบเปิดข้างนะ เพราะผมว่ามันสะดวกดี ผมจะลองแบบนี้ก่อนไง เพราะว่าเนี่ยเป็นครั้งแรก คือผมได้ทาไข่ผึ้งนะผมก็สั่งไข่ผึ้งมาจาก ใน YouTube เอ้ยใน Lazada ใน Shopee นั่นแหละแล้วก็มาทาแล้วก็ นี่แหละ ไฟลนคือทำตามอาจารย์ใน YouTube เลย โอเคก็ไม่มีอะไรหรอกคราวนี้ แค่นี้จบแล้วข้างบนผมเอา มันมีบานหน้าต่างผมเก่าๆผมเอามาวางปิดไว้กันลมหน่อย แต่ตรงนี้มัน